เอาละครับผมฟิวนะเดี๋ยวนี้จะมาสอนทำ เดี๋ยว เอาละครับผม fewkung นะเดี๋ยวนี้จะมาสอนทำกล่องใส่การ์ดไฟเป็นการแบบนี้นะแต่มันจะอันเล็กกว่าเนาะถ้าใครเคยทำแล้วก็ถ้าใครจะดูก็สามารถดูได้นะครับผมไม่ได้ห้ามเนาะแต่ถ้า ไอ้นั่นแต่ถ้าคลิปนี้มีวิวเยอะเดี๋ยวผมก็จะสอนสร้างกล่องการ์ดได้ไหมไอ้ที่ใส่การ์ดแบบ ยังไงแบบนี้เห็นไหมแบบใส่แบบ เดี๋ยวเอาอันนี้แล้วกันถ้าวิวเยอะเดี๋ยวผมก็สอนสร้างแล้วกันนะ ไปสอนทำแล้วกัน วิวประมาณ ขอสัก20-30ขึ้นก็พอ20เอา15ขึ้นเอา20ขึ้นก็ได้เอาวิวนะ นี่ก็นะเป็น ที่ผมเพิ่งรีวิวไปไอ้นั่นนะเพิ่งคลิปเมื่อกี้ แต่นั่นไม่เกี่ยวอุปกรณ์ที่ต้องมีก็คืออันนี้ นะครับ บอกใส่นี้ก็ได้จะเอาก็ได้หรือว่าไม่เอาก็ได้แล้วก็กล่องใส่การ์ดไฟแวนการ์ดนะไอ้กล่องการ์ดไฟแวนการ์ดที่เพิ่งซื้อมานะ แล้วก็ กรรไกร เทปใส นะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ให้เรา ทำนี้ได้ไหมเดี๋ยวนะเราทำไม่ได้ทำนี้นะแบบนี้เนี่ยได้เลยนะ แล้วก็พับตรงนี้นะตรงนี้เห็นไหมครับ พับเลยครับ จืด แล้วก็ เอากรรไกรมาตัดตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ ให้หมดเลยนะ ต้องกรรไกรคมนะครับหรือว่าใครจะใช้คัตเตอร์ก็ได้ครับผมไม่ได้ห้าม โจ๊ะ โจ๊ะ นะเราก็จะไปแบบนี้ นี่นะนี่ก็จะออกมานะแบบนี้ แล้วเราก็พับอันนี้ไปนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยว นะครับแล้วก็ตัดตรงนี้ไปเลยนะตรงนี้ทั้งสองอันเลยนะ เดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยว โจ๊ะ แล้วก็ เนี่ยตัดเนี่ยโจ๊ะเดี๋ยวขอเล็มตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะขอเล็มอีกสักนิด นี่นะเดี๋ยว เราตัดของนี้นะ ก็สามารถเล็งให้ตรงกันได้นะเดี๋ยวผมเล็งมันตรงกันก่อน เดี๋ยวประมาณนี้ก็ได้นะ มันไม่ค่อยสวย นะแล้วก็ประมาณนี้ไหม แล้วเราก็ เอาการ์ดไฟเป็นการเนี่ยมาวัดก็ได้หรือว่า ใครจะไม่เอาก็ได้เดี๋ยวผมจะเอานี้มาวัดนะนี่ตัวนี้ เดี๋ยวเก็บกล่องก่อน แล้วก็ไม่เอาเนี่ยเอาใส่ลงไปเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ย เอ้ยแล้วก็อีกอุปกรณ์อย่างหนึ่งเดี๋ยวผม เดี๋ยวเอาปากกาเคมีก่อน ปากกาเคมีเดี๋ยวไปเดี๋ยวขอตัดต่อก่อนเขาจะไม่ตัดต่อแล้ว เนาะ เดี๋ยวเราก็ทำอันนี้นะ เดี๋ยวทำนะเดี๋ยวใส่ทางนี้ดีกว่ามันจะแน่นดี ก็จะได้อันนี้นะ เดี๋ยวมันติดนี่นะ นี่นะครับ แล้วเราก็ขีดตรงนี้ไหม ให้มันแบบมันอยู่แบบขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นไหมตรงนี้การ์ดบอกการ์ดนี้แล้วแบบเอาขึ้นมาหน่อย แล้วก็ตรงนี้ เนาะ เพื่อในการตัดที่ง่ายขึ้น เดี๋ยวนะ นี่นะแบบนี้นะทำทั้งสองข้างเลยนะ เดี๋ยวช้อนนี้ก่อน แล้วเราก็ใช้กรรไกรนะตัด เดี๋ยว ลืมเอาเด็กออก เดี๋ยวใส่กล่องก่อนไม่ต้องใส่ก็ได้นี่ ไม่แล้วก็ตัดเลยนะ คลิปนี้มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีอยู่หลังครัว ดีในห้องมีคนแย่งดูหนัง ผมก็เลยมาสอนทำใน ที่หลังครัวแล้วกัน ครับเราก็จะมาตัดต่อนะเดี๋ยว ตัดต่อนะตัดแบบตัดนี้อีกนะไม่ใช่แบบหยุดแบบนั้นนะ แล้วก็ตัดให้เกินมาสักนิดนึงนะ แล้วก็ ใส่นิดนึงนะแบบนี้นะ แล้วทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอตัดต่อ นะครับหลังจากเราทำเสร็จแล้วแล้วก็เห็นไหม แล้วก็พับตรงนี้ลงมานะ นี่นะ เดี๋ยว แล้วก็ทำแบบนี้นะนี่ ก็พับเหมือนกันนี่นะเดี๋ยวเลยนะ นี้นะ ก็ทำการตัดตรงนี้นะ นี่นะเดี๋ยวขอตัดตอนตัดเสร็จแล้วผมลืมบอกก่อนที่จะตัดนี่นะครับเราต้องตัดตรงนี้นะตรงที่เราวัดไว้เมื่อกี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราขอผมขอมาตัดต่อกันถ้าหลังจากมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำแบบนี้เลยก็ได้นะเนี่ย ก็สามารถเป็นกล่องใส่การ์ดได้นะเนาะง่ายๆหรือว่าใครจะ ทำแบบใหม่นะ วิธีการก็คือนี่นะครับนี่อันนี้เนาะ แล้วก็จะตัดตรงนี้ไปให้หมดเลยครับเหลือแบบแผ่นบางๆนี้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวขอตัดต่อก่อน ก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะ ว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวนี้ผมไม่ใส่ดีกว่าแบบผมดูแล้วรู้สึกแบบมันเกะกะ หรือใครจะใส่ก็ได้นะ ถ้าใครจะใส่ก็เดี๋ยวผม ใส่กันนี้ก่อนถ้าใครจะใส่อันนี้ไหมเดี๋ยวสวยนะถ้าใครจะใส่อะไรไหมเราเอาอันนี้ใช่ไหมแค่นี้ แล้วก็เอาเนี่ยไปวัดนะครับวัดแล้วเราก็ตัดตรงนี้ ปุ๊บแล้วตรงเนี้ยตรงขอบเนี้ยเอาออกตรงเนี้ยขอบเนี้ยเอาออกให้หมด นะ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอามาใส่ในนี้นะครับตรงรูนี่ใช่ไหม ตรงใส่ตรงนี้เอาเก็บแล้วก็ทำเนี้ยนี่เห็นไหม เก็บแล้วก็เก็บไว้เนี้ย แล้วก็นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วถ้าแบบใส่ไหมแล้วก็เอาแบบเอาการ์ดแบบยังไงแบบปอกใส่ไหมให้อยู่ข้างหน้านี้แล้วเราต้องใส่ปอกใส่จะอยู่ตรงนี้นะข้างหน้าตรงนี้นะ น่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะบ๊ายบายนี่เป็นไง ใส่ได้52ใบเป๊ะ เหลือส่วนเกินด้วยซ้ำลวกไอ้แบบเกะกะตรงนี้มากเกินไปนะ เดี๋ยวเทปมาติดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะตรงนี้ความยาวประมาณไหนก็ได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วหลังจากติดตรงนี้แล้วตรงนี้เสร็จนะเพื่อแบบไม่ให้ความรำคาญแล้วก็ ใส่ไว้นี้นะครับนี่ เนาะเป็นไง นี่ผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงนี้นะบ๊ายบาย